สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมานี่มานี่มานี่ค่ะเพื่อนๆ วันนี้กาญจะมาแนะนำนะคะน้อง Ultimate Lifting Mask นะคะ ตัวนี้นะ นี่ Ultimate Lifting Mask นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่กาญ ชอบมากอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นมาร์คที่ใช้เป็นประจำเลยนะคะ แล้วก็ใช้มานานแล้วด้วยนะคะ ใช้มาตั้งแต่ปี 2016 นะคะ ขออนุญาตปิดเพลงนะคะ เพลงก็อยากฟังนะคะ โอเค ตัวนี้ เป็นตัวที่กาญชอบมากนะคะ กาญก็เลยอยากที่จะมาแนะนำนะคะ เอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ ตัวนี้ Ultimate Lifting Mask นะคะอ่ะตัวนี้ใครเป็นคนคิดค้นนะคะ เป็นมายังไงนะคะ ตัวนี้เป็นตัว skincare ที่อยู่ในเซตของ Luminesce นะคะ อยู่ในเซตของ Luminesce นะ ก็จะมี skincare หลายตัว ก็จะมีcleansing gel นะคะ day cream serum นะคะ night cream แล้วก็มีตัวนี้นะคะ มีตัว lifting mask ด้วย แล้วก็มีมาร์คแผ่นด้วยนะคะ แต่วันนี้กาญจะมาแนะนำตัวน้องคนนี้นะคะ น้องคนนี้มีที่มาที่ไปยังไง น้องคนนี้นะ คุณหมอชื่อดรนาธานนิวแมนนะคะ อยู่ที่ Beverly Hills นะคะ เป็นคนที่คิดค้นในเรื่องของ Stem Cell Lifting เทคโนโลยี Stem Cell นั่นเองนะคะ แล้วคุณหมอก็ได้รู้ว่า ตัวสเต็มเซลล์ที่ร่างกายเราผลิตเนี่ยค่ะ ก็เกิดมาจากโปรตีนนะคะ เป็นโปรตีนที่เรียกว่า Advanced Polypeptide นะคะ เทคโนโลยีตัวนี้ มีทั้งหมดถึง 200 เลยนะคะ Advanced Polypeptide นะคะ ก็มีอยู่ในตัวน้องคนนี้ด้วยนะคะ นอกจากตัว Advanced Polypeptide 200 แล้วนะคะ ก็ยังมีน้องแตงกวา แล้วก็น้อง chicory root ด้วยนะคะ น้องแตงกวาคุณสมบัติของน้องแตงกวาเพื่อนๆก็รู้จักกันอยู่แล้วนะคะ ว่าช่วยในเรื่องของชุ่มชื้นให้ผิวใสนะคะ แล้วก็น้อง chicory เนี่ยก็ให้ความชุ่มชื้นเหมือนกันนะคะ ได้ส่วนผสมทั้งหมดมา 3 ตัวนะคะ ATP 200 นะคะ น้องแตงกวานะคะ แล้วก็น้อง chicory นะ จะช่วยแก้ปัญหาผิวหน้าเรายังไงนะคะ ช่วยแก้ปัญหาผิวหน้าเรายังไงคือ 1 เลย ถ้าผิวเราผิวแห้งนะคะ ผิวแห้ง hydration นะคะ ผิวเป็นขุยนะคะ 2 ก็คือช่วย ให้ริ้วรอย รอยตีนกาที่มันกำลังจะมานะคะ ตื้นขึ้นนะคะ รอยเหี่ยวตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะ <laughs> ก็คือหน้าที่มันผิวมันก็เริ่มจะเหี่ยวๆนั่นเองนะคะ มันก็จะช่วยให้ยกกระชับขึ้นหน้า firm ขึ้นนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วแล้วยังช่วย ดึงนะคะ ตัวสิ่งสกปรกที่อยู่ใต้ผิวที่อยู่ในรูขุมขนของเรา เช่น เวลาเราแต่งหน้าเยอะๆ แล้วเราล้างหน้าไม่สะอาด ก็จะมีเครื่องสำอางตกอยู่นะคะ แล้วก็เซลล์ผิวที่มันตายแล้วนะคะ ผิวเราเซลล์ผิวเรามันก็จะตายทุกวันทุกวันทุกวันนะคะ แล้วก็สิวเซียนที่มันอยู่ตามปีกจมูกนะคะ ก็น้องตัวนี้ก็สามารถที่จะช่วยดึงสิ่งสกปรกตัวนั้นออกมาให้เราด้วยนะคะอ่ะทีนี้ตัวเนี้ย ประมาณนี้นะ คือหลอดประมาณนี้ packaging ประมาณนี้นะคะ มีปริมาณสุทธิทั้งหมด 118 มิลลิลิตรนะคะ หรือว่า 4 ออนซ์นะคะ เลขที่ใบจดแจ้งนะคะ 1025619933 นะคะ เลขที่จดแจ้ง 1025619933 นะคะ อยู่ตรงนี้นะ เห็นไหมโอเค นะคะ แล้วก็ ลักษณะมาร์กตัวนี้ Ultimate Lifting Mask เนี่ย เป็นลักษณะเจลนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เห็นไหมเพื่อนๆ เห็นนี้ไหมประมาณนี้ โอ้เดี๋ยวมันจะหลุดออกมา มันก็จะเป็นแบบเจลแบบนี้นะคะ วิธีใช้นะคะ วิธีใช้ก็ ให้ล้างหน้านะคะ ล้างหน้าทำความสะอาดเครื่องสำอางก่อนนะคะ ถ้าเป็นพี่ผู้ชายนะคะ ก็ล้างหน้าปกติใช้โฟมล้างหน้าใช้เจลล้างหน้าอะไรก็ได้นะคะ พี่ผู้หญิงก็ล้างหน้าให้สะอาดนะคะ เสร็จปุ๊บ ก็เอาเจลเนี่ยค่ะ ทาเข้าไปเลยค่ะ เป็นปุ๊บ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 อย่างนี้ คอก็ทาได้นะ คอก็ทาได้ แล้วก็เกลี่ยเนื้อครีมให้มันทั่วผิวหน้าของเรานะคะ เกลี่ยเนื้อครีมให้ทั่วผิวหน้าของเรายกเว้นรอบดวงตานะคะ รูจมูกเราต้องหายใจนะ ไม่ใช่ว่าปิดจมูกไปเลยนะคะ แล้วก็รอบปากนะคะ หลังจากนั้น หนึ่งเทคนิคนี้นะหนึ่งเทคนิคจำไว้เลยนะคะ ห้ามพูด <laughs> ห้ามพูดห้ามยิ้ม ให้อยู่เฉยๆ ให้นอนดูหนังเฉยๆ เล่นเล่นในโซเชียลมีเดียดูโทรศัพท์ ดู Netflix ดูอะไรไปนะคะ เล่นเกมเล่นบอลอะไรก็เล่นไปนะคะ แต่ว่าห้ามพูดนะ ก็ให้อยู่เฉยๆนะคะ รอประมาณ 20-30 นาทีนะคะขอโทษนะคะเมื่อกี้มีสายเข้ามานะคะ <coughs> หลังจากที่มาร์กเสร็จแล้วนะคะ ก็รอประมาณ 20-30 นาทีนะคะ รอประมาณ 20-30 นาที หรือว่ารอให้แห้งก็ได้ค่ะ ถ้ามันแห้งแล้วมันก็จะลอกออกง่ายนะคะ วิธีลอกก็คือลอกออกจากข้างบนนะคะ ดึงจากข้างบนลงมาข้างล่างได้เลยนะคะ ดึงจากข้างบนลงมาข้างล่างนะคะ เพราะว่าน้องมาร์กเนี่ยจะช่วยดึงสิ่งสกปรกที่อยู่ในรูขุมขนของเราด้วย เช่นเครื่องสำอางที่เราล้างไม่สะอาดนะคะ สิ่งสกปรกนะคะ แล้วก็มลพิษต่างๆที่เราล้างหน้าโดยใช้โฟมล้างหน้าแล้วมันล้างไม่หมดเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกเนี่ยค่ะ พวกสิวเซียนนะคะที่อยู่ตรงปีกจมูกของเราเนี่ย น้องเขาก็สามารถที่จะช่วยดึงออกมาได้ด้วยนะคะ ทีนี้ การก็จะมาบอกอีกหนึ่งวิธีนะคะ ถ้าสมมติว่ามาร์ก ไม่ว่าจะมาร์กกลางวันก็ได้นะคะ มาร์กตอนเช้าก็ได้ มาร์กตอนเย็นก็ได้ แต่ตัวนี้ก็สามารถมาร์กแล้วนอนไปได้เลยนะคะ มาร์กแล้วนอนไปได้เลย แต่ว่าระวังนิดนึงเวลาแบบว่านอน ก็ให้นอนแบบนอนตรงๆนะ นอนแบบนอนหงายตรงๆแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเรานอนตะแคงซ้ายตะแคงขวานะคะ ระวังนะคะ หมอนจะสวยกันหน้าเรานะคะ โอเค ทีนี้ตัวนี้สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะ เพราะว่าเขามี base เป็นน้ำนะคะ base เป็นน้ำตัวนี้นะคะเห็นไหม ตัวนี้จะมี base เป็นน้ำนะคะ ใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ผู้ชายผิวมัน พี่ผู้หญิงผิวมันนะคะ ผิวแห้งผิวผสมผิว T-zone นะคะ หรือว่าผิวธรรมดานะคะ ก็สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะอ่ะโอเค ทีนี้ซื้อได้ที่ไหน ก็สามารถสั่งซื้อกับการได้เลยได้โดยตรงนะคะ หรือพี่ๆที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ก็สามารถที่จะซื้อตามลิงก์เว็บไซต์ที่การแปะไว้ในโพสต์นี้ได้เลยนะคะ หรือนะคะต้องการอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักมาหาการได้นะคะ การยินดีให้คำปรึกษานะคะ โอเคค่ะ วันนี้การก็ขอฝากน้อง Ultimate Lifting Mask ตัวนี้ด้วยนะคะ ช่วยให้ผิว firm นะคะ รอยตีนกาตื้นขึ้นนะคะ แล้วยังบำรุงให้เราด้วยนะคะ โอเคค่ะ การก็ขอไปก่อนนะคะ การขอฝากน้อง Ultimate Lifting Mask ของการด้วยนะคะ